โอ้โห เห็นไหม กาแฟของเราหืม กำลัง ส่งกลิ่นไอ หอมหอมฮะ ตื่นเช้าฮะบรรยากาศดีๆตื่นเช้ามาชมบรรยากาศนี่ฮะ วันนี้ก็ถือว่าอากาศดีมากๆเลย ดูแสงฮะ แสงแดดที่สดใสเลยฮะ ฟังเสียงธรรมชาติ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กก็ ตื่นเช้ามาก็ นั่ง ชมบรรยากาศนะริมระเบียงจิบกาแฟไปด้วย เมื่อคืนก็เข้าเวรที่ห้องผ่าตัด ก็ถือว่า สบายใจฮะไม่มีอะไรที่มัน หนักหนานะ แบบสบายๆ เพราะว่าหลายๆคนก็คง ดูแลตัวเองฮะ ไม่อยากที่จะเอาตัวเองมาเสี่ยงนะ ยกเว้นมันจำเป็นจริงๆฮะจำเป็นที่จะต้องผ่าตัดจริงๆ ก็ฝากถึงทุกคนนะดูแลตัวเองกันด้วยนะ ครับผมกาแฟมื้อนี้ก็ถือว่าบรรยากาศที่มันสดใสจริงๆฮะ แม้เราจะไม่ได้เดินไปไหนฮะอยู่บนระเบียงเราก็ยังมีความสุขนะ ยัง มีโอกาส มาแบ่งปันความสุขกัน ดูฮะท้องฟ้าสวยงาม นั่นเลยก็บอกแล้วไงว่า เรา พยายามเก็บเกี่ยวเอาสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรามาเป็น ความสุขของตัวเองความสำเร็จของตัวเองให้ได้ อย่าไปท้อ ชีวิตคนเรา ถ้าเรามองโลกในแง่บวกเราก็จะมีความสุขจิตใจเรา ก็จะดีแต่ถ้าเรามองทุกอย่างใน ชีวิตมันเป็นแง่ลบมันก็จะลบไปหมดฮะ ก็วันนี้ได้ ดูคลิปของ YouTube ช่องช่องหนึ่งนะ ก็เป็นมือใหม่นะก็ ท้อใจฮะเพราะว่าเรื่องของซับนะฮะ มีปัญหาเรื่องซับ อาจจะว่า ดูเพิ่มแล้วลดเพิ่มแล้วลดอยู่ประมาณนั้นนะ มันก็ นี่แหละปัญหาของ YouTube ถ้าเราไปโฟกัสตรงนี้นะก็ทำให้เรานี่เป็นทุกข์นะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำก็คือ ทำคลิปลงไปไม่ต้องไปสนใจฮะทำคลิปให้สนุก สิ่งที่น้าเล็กทำนะ น้าเล็กก็ไม่ได้หวังยอดซับไม่ได้หวังอะไรทำไปเรื่อยๆเพราะว่า สิ่งที่ทำเราต้องการบันทึกข้อมูลนะบันทึกข้อมูลนะฮะ วันๆเราเจออะไรดีๆบ้างเราได้ทำอะไรดีๆบ้าง เก็บสิ่งดีๆเอาไว้ฮะ เก็บเอาไว้ให้ลูกหลาน อนาคตของเรานะ ลูกหลานของเราจะได้เห็นนะจะได้เออ ว่า เราเป็นปู่เป็นตาเป็น น้าเป็นลุงของใครเขาได้เห็นเราตอนที่ เรามีชีวิตอยู่เราสร้างสิ่งดีๆไว้ให้เขา หรือว่าเราทำสิ่งดีๆ ให้กับคนอื่น นี่แหละ สิ่งที่น้าเล็กคิดแบบนี้ มันก็เลยทำให้น้าเล็กเนี่ย ทำคลิปวันหนึ่ง ถ้าใครตามดูจริงๆอาจจะ ห้าหกคลิปเจ็ดคลิปหรือว่าอาจจะเกือบเกือบถึงสิบได้นะ เพราะว่า ทุกชั่วโมงทุก นาที เราล้วนทำสิ่งดีๆไว้เยอะแยะนะ ทำแล้วเรามีความสุข เราต้องเก็บไว้เป็นหลักฐานนะ ก็เหมือนวันนี้ ตื่นเช้ามาเราได้ กินกาแฟได้ชมบรรยากาศที่มัน มันสวยงาม เห็นไหมท้องฟ้าก็ยังสวย มัน ทุกนาทีทุกวันมันมานั่งจุดนี้ก็จะไม่เหมือนกันนะ ถ้าเราได้บันทึกไว้เนี่ยเออเราก็ ย้อนมาดูเออเราจะมีความสุข เนี่ยท้องฟ้าสวยๆ เก็บมาฝากทุกคนเลย นั่นแหละ อยากให้ทำอย่างมีความสุขอยากให้ทำอย่าง มีความเพลิดเพลินอ่ะ เราสื่อสารออกมาว่าเออเรามีความสุขคนที่ดูเราเขาจะมีความสุข คือใครที่ดู YouTube ก็อยากจะหาที่มัน ดูแล้วเพลิดเพลินดูแล้วมีความสุข ถ้าเรา เอาความทุกข์มาลงใน YouTube เนี่ย มันก็ จะทำให้คนอื่นเขาหดหู่นะ เพราะฉะนั้น จำไว้ฮะ มือใหม่ ทำอย่างมีความสุขแล้วขยันทำ อย่าไปโฟกัสเรื่องของ ยอดทรัพย์นะ และเราจะเพลิดเพลินจริงๆแล้วพยายามค้นหาตัวเองให้เจอว่า เราเก่งด้านใดเรามีความสามารถด้านใด อย่าไปตามคนอื่น อย่าไปฝืนธรรมชาติตัวเอง ทำในสิ่งที่ตัวเอง ถนัดที่สุด แล้วจะมีความสุขฮะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็ ฝากข้อคิดไว้สำหรับ เอ่อ YouTube มือใหม่นะ ทำไปเรื่อยๆน้าเล็กจะเป็นกำลังใจให้ฮะใครอยากได้กำลังใจจากน้าเล็กก็ แวะมาฮะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ